มื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของแม่ดวนนะคะ แม่ดวนงวดที่ผ่านมานี่ถูก63นะคะ2ใบนะคะสลากกินแบ่งสำหรับงวดนี้ซื้อไว้แล้วนะคะ2ตัวห้างเดี๋ยวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ
แล้วว่ามี63เออ63นำไม่ข่อยพุ่นน่ะ
อ๋อคนขายลอตเตอรี่เพิ่นบอกให้ซื้อซอย
เพิ่นน่ะซื้อซอย25ข่อยเลยบ่เอา25น่ะ ข่อยเลยถามเพิ่นว่ามีหยังแหน่อยู่ในนั้น
แม่ดวน
ข่อยเลยว่ามี63มีหยังละแหน่แล้วบัดนี้ข่อยเลยได้ยิน63แล้วก็เออเอา63นำมาให้ข่อย
สรุปว่าแม่ดวนถูก63เอาเลข63มาแต่ไส
คิดไปซื้อแล้วว่าเพิ่นบอกซื้อซอยก็เลยซื้อ
เอา คือคิดแม่นแท้
คิดก็ซื้อ
คิดซื่อๆก็ถูกเนาะ
คิดซื้อก็เลยว่าเออเอา63แล้วไม่ข่อยน่ะข่อยซื้อซอยสองใบ
ถูก63 2ใบแล้วได้ซื้อเอกชนบ่ ซื้อแต่สลากกินแบ่งแค่นี้
จ้ะ
แล้วงวดนี้ได้จักใบแล้วแม่
งวดนี้ซื้อ35
วันนี้ซื้อ35งวดว่าหันถือ63ได้35จักใบแล้วแม่ดวน2ใบ ซื้อน้ำภูเขาบ่ บ่แน่เนาะดวงอาจจะสมพงษ์กันเนาะ
หาเอาถือเนาะหาเอาได้มักก็ซื้อเอาซื่อๆได้บ่ได้ถามว่านำไผเด้
อ๋องวดนี้ซื้อ35เป็นเลขฝันหรือเลขมาจังใดนะ
บ่ได้ฝันนี่ข่อยมักซื่อๆข่อยก็ซื้อเอา
แต่ละงวดนี่ซื้อซ้ำนี้เนาะบ่ซื้อหลายโต
10 บาทแม่10 บาทบังหัว กำละ10จ้า ไปลูกไป
แม่ดวนเนาะขายหนังต้ม ขายหนังต้มอยู่ตลาดกลางดงหมู่บ้าน
อยู่ที่แถวบ้าน
บ่ทันมา อันหมู่บ้านนี่วันเสาร์วันอาทิตย์คนหลายบ่
ไปแน่
พอได้ขายอยู่บ่ พอได้มาหลายมื้อแล้ว แต่วันธรรมดาคนจะบ่หลายเนาะ
แม่น
เสาร์อาทิตย์จะคนหลาย
หนังต้มจ้า
ถ้าเป็นวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็บ่อยากมาดอกแม่ค้าเพิ่นได้ขายของบ่อยากมารบกวนเพิ่น
ต้องหันเพิ่นเก็บเห็ดมากะตาหนึงแล้วที่เพิ่นเข้าไปอีก
แสดงว่าแม่วาดเขาไปเก็บเห็ดฝากร้านไว้ ซื้อไว้แล้วฝันบ่บัดนี้แม่ดวน
10 บาทจ้า10 บาทกำละ10ค่ะกำใหญ่ๆ
ถั่ว
อยู่ซื่ออยู่บ่ฝัน
แล้วงวดว่าหันซื้อเลข63ไว้แล้วฝันบ่
บ่
แน่ซื้อเลขถือกับบ่ฝัน งวดนี้ไว้35แล้วก็บ่ฝันคือกันเอามันบ่ถือแล้วบ่ซั่น
บ่ฝันจักเทื่อ
พี่น้อง แม่ดวนซื้อไว้หางเดียว35งวดที่ผ่านมาเพิ่นถูก63นะคะ ซื้อไว้ก็บ่ฝัน
เออ บ่ฝันซื่อๆอยู่ เห็นสิถือก็ซื้อเห็นนางเทื่อซื้อหลายๆก็บ่ถือ
แม่นซื้อยาวบินค่าสอบก็บ่ถูกคันสิบ่ถูกนะคันสิถูกซื้อหางเดียวก็ถูกเนาะ
จ้า
เคยซื้ออยู่ลอตเตอรี่เป็น20ใบบ่ถูกคันสิถูกซื้อแค่4ใบเด้ถูก
เจ๊ก็ถือตลอดด้วยนะ
บ่งวดนี้แม่เจี๊ยบก็ถูกบ่ เล่าเลขมาใส่
จักก็ซื้อตัวเดียวกันแหละแต่จักเล่ามาแต่ไสก็ถือแล้วคือกันบ่ได้ถามกันนี่ซื้อไผซื้อมัน
ต่างคนต่างซื้อเลขออกมาบัดว่าถูกนำกัน
เออ ซื้อเลขบ่ได้ปรึกษากันนี่แต่ว่าถือตลอดนี่เพิ่นนั่นน่ะ
แล้วงวดนี้เพิ่นซื้อไป
โอ้มันซื้อล่ะติ ว่าเพิ่นซื้ออยู่แต่บ่ได้ถามเพิ่น
อ๋อ
บ่ได้บอกบ่ได้ถามกันเลยซื้อไผซื้อมันออกจังว่า
เดี๋ยวนี้เห็ดเกิดหลายบ่อยู่ในโคกบ้านเฮานี่
หลายอยู่เด้มีแต่เห็ดโคเขามื้อเช้านี่เต็มเตียงหมดเด้ เห็ดเพิ่งเขาเพิ่น
จานเท่าใดจานละ50 30
จานละ 50จานละ50จานละ100คือเห็ดเผิ้งดำ
จ้า
ซื้อนำเพิ่น200มื้อเช้า
เอาไปเฮ็ดใดไว้นึ่งไว้บ่
ว่าสิส่งไปน้องกรุงเทพ
อ๋อเห็ดรวมบ่แม่
แม่น ซื้อเห็ดรวม
เก็บมาใหม่ๆเนาะ
เห็ดบ้านเฮามันก็แกงแซ่บเดะเห็ดบ้านเฮา
ล้าง แม่นเห็ดบ้านเฮามันบ่แข็ง
แกงแซ่บกว่าซุป่าข้อยว่าเห็ดอยู่นี่
แม่มันบ่แข็ง
อือ
สรุปว่าแม่ดวนซื้อไว้35หางเดียวนะคะ ซื้องวดที่ผ่านซื้อไว้แล้วก็เงียบ
จ้ะเงียบบ่ฟันมีซิเลย
มิดซีรี เลขออกมาจังฮู้ว่าถูก
แม่น
งวดนี้ซื้อไว้แล้วก็เงียบคือกัน
จ้ะ
35บ่ฝันหยังเลย
บ่ฟัน
บ่แม่นมันลักถูกแล้วบ่ <laughs>
ซื้อคิดอยากซื้อก็เห็นซื้อเอาโลด
ขอบคุณแม่ดวนหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้
จ้า
FC สวัสดีกับแนวทางของแม่ดวน35หางเดียวนะคะ
หนังต้มจ้า
มีถั่ว
ตัว
ยอดฟักทอง
แกง
เฮ็ดจ้าเฮ็ดแกง
แตงไทย
20 บาท40 บาทจ้า
เห็ดเพ็ก หลายค่ะพี่น้องหลายค่ะหลายแน่
เอาไปแกงจ้า กำละ10
อีโป้มหมดไปหมกไปกว่า55ตัว90 บาทจ้ะ
ลำไยก็มี ผลไม้ป่าก็มี เห็ดหลายเด้อพี่น้อง เห็ดเต็มเลย โอ้เห็ดเผ็กเห็ดเผ็กคือมาอ่อนดีเนี่ย
จ้ะ เออมันหัวก็เกิดเป็นนี่ไหมจ้ะ
บ้าน ที่ได้ไปหาพ่อคักเนาะ
อยู่น้ำเดิน
งามคักงามเนี่ยพี่น้องมึงนะ ดอกม่วงๆเห็ดเผ็ก
อยู่น้ำเดินไหม <laughs> ทายเขาลูกเขามางามแต่เนาะ
งามแม่ในจาน
จ้าอยู่น่ะ
จานเท่าใดนี่
40 บาทจ้ะ
จานละ40โอ้จานหนึ่งก็ได้แกงแล้ว
ได้แกงจ้ะได้แกง
เห็ดเผ็กอ่อนๆแม่แล้วว่าเบิ่งอยู่ในกล่องงามงาม
<laughs> ในกล่องยังงามแต่สันดอก
เห็ดมันงามแล้วเนาะ
<laughs> สีม่วง
อ่อนเลย
นะ
ไปเก็บเองมันบ่
จ้าเก็บเอง
แต่เช้ามากได้หลายกว่านี้มันบ่ขายกินสิเบิดแล้วมันบ่
จ้าก็ขายไปเรื่อยๆ
แม่เราว่าขายไปเรื่อยๆ ไปเก็บแต่ตีใดนี่
6 โมงมันจะเห็นหุง ตี 5ก็บ่ทันเห็นหุงที่เขาโคก
แม่เราว่าไปช่วง6 โมง
6 โมงก็บ่ทันเข้าไป
งามคักงามแน่
ผู้เฒ่าเนาะแต่เช้าบ่เห็นหุงแล้ว
ไปลงทุนเก็บเองเฮาบ่ได้ปลูกเนาะแม่เนาะอันนี้มันเป็นเห็ดตาม
จ้าก็เขาไปเก็บในป่าในโคกนำหมู่เพิ่นนั่นล่ะ
เห็ดตามธรรมชาติจานละ 40 บาท
จ้าเห็ดธรรมชาติ
เห็ดเผ็ก
มันสิบ่ค่อยออกนี่โดนๆมันสิออกเที่ยหนึ่ง
งามคักงามแน่
จั่งซี้ ปีละเที่ยสองเที่ยอาจออกจักสองเที่ยนี่ล่ะปีหนึ่ง
เห็ดรวมก็มีเห็ดเผ็กก็มีพี่น้อง
จ้าเห็ดรวมจ้า
ถ่าย FC เบิ่ง นะคะ สรุปว่าในคลิปนี้เป็นเลขแม่ดวนนะคะแม่ดวนซื้อถือ 63งวดนี้35อ้าอยู่ในกระตาก็มีเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตอนเก็บมาใหม่ ตาก็มีเด้ อืม
อ่อนให้เนาะ
เออมันหัว้ก็เกิด
โอ เวลาขายหมดแล้วแม่ก็มาใส่จานจัดไว้
เออมันตัดอันตัดบ่ทัน
เก็บจักคนนี่คือได้หลายแท้
เก็บผู้เดียวล่ะจ้าตานี่
ป๊าดเก็บเก่งคัก
ได้เต็มนี่แล้ว ตาตากับตา
เห็ดเผ็ก
แต่เด็กบ่เห็นหุงว่าผู้เฒ่า นั่งตัดอยู่
โอ้ ตัดขาออกพร้อม
จ้าตัดแล้วก็ล้าง สี่แหละ
งามคักงามแน่
แมงดาพุ่นไปทางพุ่นให้งามคักทางใน
นะคะนนทิยาขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะในคลิปนี้เป็นแนวทางของแม่ดวนนะคะแม่ดวนเพิ่นถูก63งวดนี้35หางเดียวนะคะ
ข้าวแมงดาบอก
ถือว่าแม่เลขงวดมั้งคะถือน้ำเพิ่นปะ
บัว บอกตั้งแต่พระเพิ่นยังถูกเลขว่าซั่น
เอาแม่ บ่แม่นพระบอกแม่ติแม่สิเป็นผู้ไปบอกพระ
แม่บอกพระ พระเพิ่นมาบิณฑบาต
จ้า
อันอายุได้อัน62 ปีก็เลยเอาเงินใส่เพิ่น65 บาท
จ้า
เพิ่นยังไปซื้อเพิ่นจั่งถือเพิ่นดีใจว่าซั่น
อืม